สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า กับครูเกมนะคะ วันนี้ครูเกมจะพาเรียนเรื่องอะไรไปดูหัวข้อการเรียนรู้กันเลยค่ะ หัวข้อการเรียนรู้ของเราวันนี้นะคะก็คือ ลักษณะที่คล้ายคลึงกันของตนเองกับพ่อแม่ ซึ่งก็จะต่อกับคลิปที่แล้วนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะไปทำกิจกรรมนะคะ นักเรียนตอบคำถามดังต่อไปนี้ค่ะว่า นักเรียนคิดว่าตัวเองเหมือนใครมากที่สุดระหว่างพ่อกับแม่ บางคนนะคะ อาจจะเหมือนพ่อหรือบางคนอาจจะเหมือนแม่ก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้อยู่สองกิจกรรมด้วยกัน กิจกรรมที่หนึ่งคือ ลักษณะของฉันที่เหมือนพ่อและแม่ค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ให้นักเรียนแต่ละคนสำรวจลักษณะของนักเรียน และก็ของคุณพ่อคุณแม่นะคะ โดยเขียนเครื่องหมายถูกในตารางให้ตรงกับลักษณะที่สำรวจและก็ตอบคำถามค่ะ โดยลักษณะที่นักเรียนสำรวจนะคะ ก็จะมีหนึ่งรูปหน้า สอง ลักษณะของหนังตา สาม จมูก สี่ ปาก ห้า ลักษณะของเส้นผม หก สีผิว และ เจ็ด ความสูงนะคะ เมื่อนักเรียนสำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาตอบคำถามหลังการทำกิจกรรมนะคะ โดยคุณครูมีคำถามอยู่สองข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนมีลักษณะใดบ้างที่เหมือนกับพ่อ บางคนอาจจะมีสีผิว ความสูง ลักษณะเส้นผมเหมือนกับพ่อนะคะ ข้อที่สอง นักเรียนมีลักษณะใดเหมือนกับแม่ บางคนอาจจะเป็นหนังตา รูปหน้าหรือจมูกก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ กิจกรรมที่สอง ให้นักเรียนเขียนแผนภาพการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของครอบครัวนักเรียนนะคะ ในแผนภาพนะคะ จะประกอบด้วยคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย พ่อแม่ ตัวนักเรียนอาจจะเป็นพี่ชายหรือน้องชาย พี่สาวน้องสาวนักเรียนนะคะ โดยให้นักเรียนไปสำรวจลักษณะพันธุกรรมที่คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายมีนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่แล้วน้องของนักเรียนมี แล้วก็เขียนลงในแผนภาพนะคะ จากการทำกิจกรรมนะคะ สามารถทบทวนหัวข้อการเรียนรู้ได้ดังนี้ค่ะ ลักษณะทางพันธุกรรมสามารถถ่ายทอดจากรุ่นบรรพบุรุษ ปู่ย่าตายายผ่านรุ่นพ่อแม่มาจนถึงรุ่นเราได้ เช่น ความสูง สีผิว หนังตา ติ่งหู ลักยิ้ม การห่อลิ้น เส้นผมนะคะ บางลักษณะอาจจะไม่ปรากฏในรุ่นพ่อแม่นะคะ แต่จะมาปรากฏในรุ่นเราก็ได้ ซึ่งลักษณะเหล่านี้นะคะทำให้เรามีลักษณะที่คล้ายคลึงหรือเหมือนกับพ่อและแม่นั่นเองค่ะ บทเรียนวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ